สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาดูเห็ดนะคะ เราเจอเห็ดข้างๆบ้านเรานี่แหละนะคะ ในสวนนี่นะคะ สวนเล็กๆของเรานี่นะคะ ใกล้ๆบ้านนี่เลยนะ จะบอกไว้ก่อนเลยว่าข้างๆเราเป็ดนี่เองนะ นี่เลยนะคะ รดผักอยู่เราก็มาเจอนะ เจอแล้วเราก็เลยเอา <coughs> ตะกร้าครอบไว้เนาะ เยอะมากเลยนะ ดอกนี้ดูสิคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะมาก คือมันใหญ่มากประมาณ ถ้าจะเป็นโลเลยค่ะ มันใหญ่จริงๆนะ โอ้โห แล้วมันสวยมากค่ะ คือมาให้อาหารไก่มารดน้ำผักแล้วแบบเจอดอกเล็กๆ ก็เลยเอาตะกร้าครอบไว้นะคะ แล้วเจอหลายดอกมากนะคะ ไก่เขี่ยหัวหลุดไปเยอะ มาตรงนี้ใกล้ๆกันนี่ ก็คือไม่อยากคุย มันเยอะ มันหลายมาก มันเยอะมาก เราก็รดน้ำไว้ พอรดน้ำมันก็ขึ้นนะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ ไก่ก็มาเขี่ย เห็นหัวหลุดไปหลายอัน นี่ค่ะ พี่น้อง พี่น้อง บ่อยากเว้า มันใหญ่มาก เบิ่มนะคะ อันนี้นะคะ แล้วแบบ เกิดตรงแบบ ตรง อะไรนะ กอกล้วยนะ ใครบอกว่าปลูก ใครบอกว่าเพาะกอกล้วยไม่ได้นะคะ มันมีเยอะมากนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เยอะนะคะ อ้อม อ้อมต้นกล้วยอยู่นะคะ เรา เรายังไม่เก็บเนาะ แล้วเราก็ มันเยอะจริงๆ ไม่ได้พูดเล่น มาดูฝั่งนี้นะ พอดีเราปลูก ปลูก ปลูกกับเอสโหนด้วย เอ้ย ต้นอะไรแค เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สี่ดอกห้าดอกติดติดกันเลย กลางต้นกล้วยนะ เห็นไหมคะ เห็นเนาะนี่ไง เยอะนะคะ ไก่นี่เขี่ยหัวหลุดไปแบบ หัวหลุดไปเยอะมาก เสียดาย หัวหลุดแล้วมันไม่ยอมโตนะคะ เหมือนจะมีหัวเชื้อเชื้อขึ้นอยู่นะคะ เยอะนะคะ เยอะ เยอะ เยอะจริง ฝั่งนู้นก็อ้อมเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตื่นเต้น อยากจะบ้า ใต้ต้นแกด้วยนะคะ อันนี้เชื้อทำเองอ่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำยากเลย ดีนะคะ ใต้ต้นแกในต้นแกเลยนะ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นบอค่ะ เห็นบอ โอ้ยกระปลูกมั่วไปเมิดเด้อจ้ะ มีทั้งผักต้นผักหวานทั้งอัน อันนี้คือแบบว่า เออ นี่จะบอกว่า ไก่มันเคียเนาะ ตอนนั้นเห็น เออ นี่หัวหลุดไปเลยเนาะ แล้วมันก็สิตายเนาะ ก็ไว้ให้มันเป็นเชื้อไปเลยเนาะ เราก็บ่เก็บมันน่ะนะ เยอะนะจ๊ะ อ้อมๆนี่หลายนะ แต่ว่าเราก็บ่เคลียร์เนาะ ย้านมันอันนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งหม้องนี้อีก อ่า ใต้นี่เนาะ เพื่อฟางมาปกเด้อจ้ะ เอาปะฟางมาปกไว้เมื่อวานนี่เนาะ เพราะว่าเราเห็นมันเกิด เราเห็นมันเกิด เราก็เลยแบบว่าเอาฟางมาปกไว้เนาะ มันอยู่ใต้เศษกล้วยนี่ ประมาณสิบ เป็นสิบสิบดอกเลย แต่ว่าบ่เคลียร์ดีกว่าเนาะ เอาเบิ่งส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง เบิ่ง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 คือแบบว่าดอกหนึงนี่แกงอิ่มเด้จ้ะ แกงอิ่มเนี่ยบ่ได้เว้าเล่นเด้ค่ะ ผู้ผู้ส่ำแขนน่ะนะส่ำแขนน่ะ เงาเพิ่นใหญ่กว่าแขนข่อยอีกพุ่นน่ะ โอ้ยบ่อยากสิเว้าคุณพ่อ อ่า ก็ออกเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะ อันอยู่สวนนี่ก็ได้กินบ่อยอยู่แต่ว่าออนซอนดอกนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพ้อเคยโพจักเทื่อ อย่าบอกว่าใหญ่กว่ากำปั้นข่อย อีหลี ข่อยบ่ได้เว้าเล่น เจ้าเบิ่งใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง